ค่ะท่านผู้ชมที่ป้าแมงให้ท่านผู้ชมดูอยู่นี้ เป็นการโน้มกิ่งของต้นมะรุมนะคะป้าแมงทำเป็นครั้งแรกค่ะ ต้นมะรุมต้นนี้มันสูงนะคะเห็นไหมคะแล้วเขาก็มีดอกแล้วนะคะ ก็เก็บกินยากนะคะป้าแมงก็เลย ลองโน้มเขาดูนะคะ เคยโน้มแต่กิ่งชะอมนะคะ วันนี้ป้าแมงก็เลยมาทำ โน้มกิ่ง มะรุมดูนะคะ เผื่อเขาจะได้ผลค่ะ แล้วก็โตให้เก็บกินนะคะ นี่ก็เก็บได้แล้วนะคะ ยอดชะอมเนี่ยตรงเนี้ย ยอดมะรุมนะคะ ไม่ใช่ยอดชะอม ชะอมป้าแมงก็จะไปโน้มอยู่นะคะ ยังไม่ได้ทำเลย นี่คือมะรุมนะคะโน้มกิ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้นนี้นะคะยังมีอีกต้นค่ะ ยังไม่ได้ทำนะคะ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ สั้นๆนะคะ รีวิวโน้มกิ่งมะรุมนะคะ โน้มกิ่งมะรุมเพื่อให้ได้เก็บ ยอดกิ่งได้ง่ายนะคะ แล้วก็ไม่สูงเกินไปนะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ นี่ก็ปลายเขานะคะป้าแมงไม่ตัดเขาทิ้งค่ะ โอเคนะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ป้าด้วยค่ะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ มะรุม เดี๋ยวก็เก็บได้แล้วนะคะ ยอด ก็ลองทำดูมันสูงค่ะเห็นไหมต้นนั้นก็ป้าแมงได้ตัดลง <laughs> โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ยอดงามๆเลย